พฤติการที่มาร้องให้ยุบพรรคผมเนี่ยวิญญูชนน่ะเห็นว่าเป็นการล้มล้างหรืออาจเป็นปฏิปักษ์ มันไม่ใช่วิญญูชนคนทั่วไปนะครับกกต.เองซึ่งยิ่งกว่าวิญญูชนอีกใช่ไหมครับ คำถามก็คือว่าผมถามน่ะไอ้พฤติการที่มาร้องให้ยุบพรรคผมเนี่ยวิญญูชนน่ะเห็นว่าเป็นการล้มล้างหรืออาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองไหมยื่นร่างกฎหมายเนี่ยยื่นนโยบายหาเสียงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอีกเรื่องนึงนะเป็นการล้มล้างการปกครองหรืออาจเป็นปฏิปักษ์การปกครองไหมเป็นการตัวเนี่ยแล้วมันไม่ใช่วิญญูชนคนทั่วไปนะครับกกต.เองซึ่งยิ่งกว่าวิญญูชนอีกใช่ไหมครับดูแลพรรคการเมืองดูแลการเลือกกกต.เอง
อืม อืม เออ
ยังเห็นว่าการกระทำหลายอย่างที่อยู่ในคำร้องตอนนี้ ที่อยู่ในคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญคดีที่แล้วที่กกต.บอกว่าหลักฐานเชื่อได้ว่าเนี่ยยังเคยเห็นว่าไม่มีมูลเลยครับพฤติการส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเสนอร่างแก้กฎหมาย112
อา 2
นโยบายหรือการที่มีสสพรรคก้าวไกลไปเป็นนายประกันตัวคดี112เนี่ย ล้วนแล้วแต่เคยมีนักร้องไปร้องให้ยุบพรรคการเมืองให้ยุบพรรคก้าวไกลตามมาตรา
อา เออ
92 ของพรบพรรคการเมืองเนี่ยมาแล้วทั้งสิ้น
ไม่เคยมีหนังสือเตือนจากกกตไม่เคย
ไม่มีเพราะว่ากกต.ยกครับกกต.บอกไม่มีมูลก็คือฟังไม่ได้ยังฟังไม่ได้ว่าพรรคก้าวไกล
notice
มีการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขยกเลยครับ
เออ
ไม่มาถึง คือไม่รับคำร้องไม่เปิดกระบวนการสอบสวนด้วยซ้ำ เพราะศาลบอก
เออรวมถึงนโยบายก็ได้รับการ
กกต.
approve มาแล้ว
คือนายทะเบียนพรรคการเมืองใช่ครับนายทะเบียนพรรคการเมืองตอนนั้นบอกว่าไม่มีมูลยกคำร้องไม่ดำเนินการต่อ
อืม
นะครับ
อา
ตอนเรายื่น นโยบายต่อกกต.กกต.ก็รับ
อืม
เรื่องนี้สำคัญนะครับ
อืม
เพราะว่าอะไรกกต.เนี่ยไม่ใช่แค่แจ้งเพื่อทราบนะครับกกต.พิจารณานะครับเวลายื่นนโยบายเนี่ย
อ๋อ
ตามกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ย แล้วก็อันนี้ผมไม่ได้พูด เองเออเองเพราะว่าอย่างสมัยที่ผ่านมาเนี่ยมีบางนโยบายนะครับที่บางพรรค
ครับ
เสนอใช้นโยบายที่ใช้เงินเยอะ กกต.ก็สั่ง
เออ
บอกว่าให้มาชี้แจงเพิ่มเติมว่าจะเอารายได้มาจากไหน
อ๋อ
นะครับแต่กรณีของพรรคก้าวไกลกกต.ไม่เคยทักท้วงอะไรเลยครับ
เออ
ไม่เคยทักท้วงอะไรเลยแล้วตอนที่ไปหาเสียงเอานโยบายไปหาเสียง
อืม
เราก็ไม่เคยทักท้วงอะไรทั้งที่ถ้าจำกันได้ ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามีบางพรรคการเมืองไปหาเสียงที่โคราชจำได้ไหมครับ
จำได้ครับผมอยู่ในเหตุการณ์
แล้วไป ปรากฏว่าหลังจากนั้นนายทะเบียนพรรคการเมืองทำหนังสือแจ้งไปยังพรรคการเมืองพรรคนั้นนะครับบอก
เออ
ว่าการกระทำแบบนั้นเนี่ย เข้าข่ายเป็นการใช้สถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียง
มาหาเสียง คือยื่นโนติสไป
บอกว่าอยาก
ยื่นหนังสือเตือน
ใช่ครับทำหนังสือเป็นทางการไปเลยเพราะมันผิด
อืม
ก็คือเพราะมันขัดกับระเบียบว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้ง
เออ
ของกกต.ทีนี้มาคดีนี้ กกต.จะบอกว่าจะไปอ้างคำวินิจฉัย คดีก่อนหน้านี้แล้วบอกว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายเอาเรื่องนี้มาหาเสียง
อืม
เรื่อง112มาหาเสียง เป็นการเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนนู่นนี่นั่น
อืม
เฮ้ย แล้วคุณจะสรุปอย่างนี้ได้เลยเหรอทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณเองเป็นวิญญูชนหรือเปล่าคุณยังไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เคยแจ้งเตือนเราเลยด้วยซ้ำพรรคการเมืองอื่นคุณยังแจ้งเลยถูกไหมครับ
เออ เออ อืม
ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้มันถึงบอกว่า ถ้ายิ่งอย่างนี้เนี่ย มันยิ่ง ไม่สมควรที่จะ เอาละต่อให้คุณเห็นว่าผิดอ่ะแต่ความรุนแรงอ่ะ ของการกระทำอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ มันถึงกับยุบพรรค
มันไม่ถึงขั้นยุบพรรคในมุมของคุณชัยธวัช
มันเป็นความผิดที่ เราเพิ่งรู้ว่ามันทำไม่ได้อ่ะกกต.เองยังเพิ่งรู้เลยถูกไหมครับ
<chuckles>
แล้ว
เออ
สุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกการยุบพรรคการเมืองมันต้องเป็นมาตรการสุดท้ายจริงๆนะครับ
อืม